ณิชาโต้อยู่บ้านเดียวกับไอติมแจงไม่โพสต์รูปคู่เกรทลงใน IG ปัดฝ่ายชายหวง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงกันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้เนี่ยส้มซ่ามีข่าวสารของสาวณิชาณัฐณิชามาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันจ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฮปปี้หวานเวอร์ซะจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของสาวณิชาณัฐณิชา กับหนุ่มดีกรีนักเรียนนอกไอติมที่ล่าสุดเนี่ยส้มซ่าได้ยินมาว่าฝ่ายชายเนี่ยต้องบินไปทำงานต่างประเทศอยู่บ่อยๆ ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยจะเกิดความห่างของระยะทางหรือเปล่า ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสเจอตัวสาวณิชาที่งานประกาศผลการประกวดสร้างสรรค์สื่ออินโฟกราฟิกของงานวิจัยแปลงร่างตอนกินเป็น สาวณิชาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่างานนี้ไม่หวั่นค่ะที่หนุ่มไอติมเนี่ยบินไปทำงานต่างประเทศอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไม่กลัวความห่างของระยะทางจะทำให้รักล่มด้วยค่ะ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวเมาส์เมาส์มาว่าทั้งคู่นี่อยู่บ้านเดียวกัน สาวณิชาบอกว่าไม่เป็นความจริงเลยค่ะ รับว่าเคยมีไปเที่ยวเยี่ยมบ้านของฝ่ายชายบ้าง ส่วนละครเรื่องนางอายเนี่ยที่สาวณิชาเล่นคู่กับหนุ่มเกรซวรินทร์เนี่ยหลังจากที่หนุ่มเกรซเนี่ยขยันโพสต์รูปถ่ายลงในอินสตาแกรมเพื่อโปรโมทละครอยู่บ่อยๆ แต่ไม่อยากจะเห็นสาวณิชาเนี่ยโพสต์รูปลงโปรโมทละครบ้างเลย หลายคนก็สงสัยว่าเป็นเพราะหนุ่มไอติมเนี่ยสั่งห้ามเพราะห่วงไม่ให้มีรูปคู่กับหนุ่มเกรซหรือเปล่า เจ้าตัวยืนยันว่าหนุ่มไอติมเนี่ยไม่เคยสั่งห้ามในเรื่องนี้จ้า ส่วนที่ตนเองไม่โพสต์รูปคู่ลงกับหนุ่มเกรซนั้นเนี่ยเป็นเพราะรูปถ่ายไม่โอเคค่ะ ตนเองก็เลยไม่ได้โพสต์ลงใน IG แล้วไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของสาวณิชาพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ happy ดีค่ะ
เออ เราเปิดตัวเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็แบบ เออ ข่าวว่าแบบคบหาดูใจกับเขาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เรื่อย ๆ ปกติอะค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เปิดอะไรมากขึ้น คือเขาอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ แต่ว่าคือเหมือนงานของเขาต้องไปที่ต่างประเทศค่ะ
อืม
แสดงว่าต้องไปทำงานต่างประเทศอย่างงี้ไกลกันแบบมีคิดถึงกันมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ ยัง คือไกลกัน แต่ว่าเราก็ยังติดต่อกันเรื่อย ๆ ค่ะ
ติดต่อกันทางไหนคะไลน์
LINE ค่ะ LINE ปกติเลย เพราะว่า เอ่อ ต่างคนต่างทำงานน่ะค่ะ
เรียกว่าหวานขึ้นไหมคะกับความรักช่วงนี้ณิชา
ก็เรื่อย ๆ นะคะ <chuckles>
เรามีบินไปหาเขาไหมคะ แบบไปเจอไปอย่างเงี้ยค่ะ?
ไม่ได้ไปเลยค่ะ เพราะว่าก็ทำหน้าที่ของตัวเองก่อนอะเนาะ
มีบางกระแสมองว่าเราแบบไปอยู่กับเขาเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าแบบเข้าบ้าน อะไรอย่างงี้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เออ ใช่ เป็นขนาดนั้นเลย
เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่รู้อะค่ะ
เออ ๆเราไม่
ส่วนตัวได้ยินข่าวนี้บ้างหรือยัง
ยังเลยค่ะ
อืม เรายืนยันว่าไม่ได้ไปใช่ไหมคะ?
ไม่ค่ะ
เออ ๆ
ทานข้าวมีไหมคะ
คือไปเยี่ยมเยียน อย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไป ไปทานข้าว ก็มีครอบครัวพี่ติมอยู่ด้วยอะค่ะ ก็ตกใจนะคะ เพราะว่า ไปค้างนี่คือแบบไม่อะค่ะ เพราะว่าเราไปเยี่ยมเยียนกันค่ะ
พอมีข่าวแบบนี้ออกมาต้องระวังตัวมากขึ้นไหมณิชา
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจ เวลาไปเที่ยวเราก็แค่ เอ่อ ไปเที่ยวกันปกติ หรือว่าเวลาไปที่บ้านเราก็ไปทานข้าวกับครอบครัวเขาอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะนางอายตอนนี้ก็ถ่ายกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
หลายคนก็จับตาว่าเออพี่เกรทลงรูปคู่เราบ่อยแต่ว่าเราไม่เคยลงรูปกับพี่เกรทอะไรอย่างงี้เลย
ณิชามองกล้องหน่อยค่ะ
จริงๆเป็นเพราะว่าแบบรูปที่บางทีถ่ายกับพี่เกรทอะไรอย่างเงี้ยคือณิชาเป็นคนที่ถ้าชอบรูปไหนก็จะลงรูปนั้นนะคะแต่ว่าคือบางรูปที่ณิชาถ่ายกับพี่เกรทแล้วแบบเอ้ยถ้าแบบหน้าณิชามันอาจจะตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ลงอะค่ะ
เหมือนแบบเอ้ยทางฝั่งนู้นพี่ไอติมว่าหรือเปล่าไม่ให้ลงรูปคู่
โอ้ไม่เลยค่ะไม่ไม่เลย
เขาเคยมาแบบเอ้ยมองแล้วบอกบอกเราไหมคะว่าเอ้ยอย่าลงรูปคู่กับพระเอกนะอะไรอย่างเงี้ยห่วงห่วง
ค่ะ ไม่ไม่เคยบอกเลยค่ะ
ส่วนตัวพี่ติมขี้ห่วงไหมคะมีหึงหวง
ไม่ค่ะเขาเป็นคนมีเหตุผลค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสาวณิชาของเราก็ได้ออกมาเคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่าไม่ได้หิ้วกระเป๋าไปอยู่บ้านเดียวกับหนุ่มไอติมอย่างแน่นอนจ้าส่วนที่ไม่ค่อยได้โพสต์รูปลงใน IG คู่กับหนุ่มเกรทเพื่อโปรโมทละครนั้นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าหนุ่มไอติมเนี่ยไม่มีการสั่งห้ามในเรื่องนี้จ้า